ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Yamaha ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 กับ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์ พีรพลครับ หลังจากที่มูฮัมหมัดอาลีตำนานนักมวยจากโลกนี้ไปในวัย 74 ตำนานวีรกรรมคำคมไฟประวัติศาสตร์พูด 3 วัน 3 คืนก็ไม่จบครับเขาเป็นบุคคลที่บุคลิกชัดเจน เขาเป็นคนที่บอกว่าผมไม่ได้โม้ หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยโอ้โหจริงๆอาลีนี่โม้มากเขาบอกว่ามันจะเรียกว่าโม้ได้ยังไง ในเมื่อทุกสิ่งที่ผมพูดออกไปและผมทำได้ เขาก็มีจุดของเขานะครับเขาบอกว่ามันไม่เรียกว่าโม้ โม้คือพูดว่าจะชนะแล้วแพ้แต่เขาไม่เคยโม้เพราะเขาบอกเขาชนะได้หมด และเขาทำได้ จริงๆ เขาพูดอีกนะครับว่าเขาสามารถจะฆ่าทุกสิ่งบนโลกนี้ได้ เขาสามารถทำให้ต้นไม้ตายเขาสามารถฆ่าจระเข้เขาสามารถทำให้อิฐแตก เพราะเขาคือมูฮัมหมัดอาลี แต่สิ่งที่น่าประทับใจก็คือแม้เขาจะมีบุคลิกแบบนั้นแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปคุณผู้ชมจะได้เห็น การพัฒนาตัวเองของอาลี อาลีอาจจะพูดหลายอย่างที่ฟังแล้วคุณผู้ชมคันหู อาจจะไม่เห็นด้วยหรือหมั่นไส้แต่มีสิ่งหนึ่งคุณผู้ชมครับเขาพูดเอาไว้นะฮะ ว่า คนเราเนี่ย มันต้องเปลี่ยน ชายคนไหนก็ตามอายุ50แล้วยังมีความคิดเหมือนกับตอนที่ตัวเอง20เท่ากับว่า30ปี ที่ผ่านไป มันสูญเปล่า แต่ละปีคนเราความคิดมันต้องเปลี่ยนมันต้องพัฒนาตัวเอง ฉะนั้นนั่นคือ legacy นั่นคือตำนานของอาลีซึ่งวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูครับว่าบุคคลที่ใกล้ชิดกับเขาบุคคลที่เคยชกกับเขาบุคคล หลายหลายคน ที่เคยมีโอกาสสัมผัส รู้สึกกับนักกีฬาตัวพ่อคูณ3นามว่ามูฮัมหมัดอาลี อย่างไร
I'm going to float like a butterfly and sting like a bee. George can't hit what his eyes can't see.
บอยบินเหมือนผีเสื้อ แต่ต่อยเจ็บเหมือนผึ้ง นี่คือคำนิยามของอดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทผู้ยิ่งใหญ่ มูฮัมหมัดอาลี หรือฉายาที่คนเรียกกันว่า Black Superman จากเด็กที่เกิดในครอบครัวช่างทาสีก่อนเริ่มต้นชกมวยในวัย 12 ปี จากคำชักชวนของตำรวจคนหนึ่ง ภายหลังจากถูกขโมยรถจักรยาน อาลีพัฒนาตัวเองจนคว้าเหรียญทองโอลิมปิกในปี 1960 ก่อนที่จะคว้าแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทแบบพลิกโลก หลังจัดหนักซอนนี่ลิสตันเมื่อปี 1964 จนสถาปนาตัวเองเป็นสุดยอดตัวพ่อแห่งวงการชกมวยในเวลานั้น นอกจากความสามารถในเชิงมวยแล้ว อาลียังถูกยกให้เป็นนักมวยที่มีฝีปากกล้า จนใครๆต่างยกให้เป็นนักชกจอมโว
Who's the heavyweight champion of the world?
ปี 1981 มูฮัมหมัดอาลี ประกาศแขวนนวมด้วยสถิติชนะ 56 ครั้ง แพ้ 5 ครั้ง จากนั้นชีวิตพลิกผันอีกครั้ง เมื่อเขาถูกตรวจพบว่าตนเองเป็นโรคพาร์กินสัน ซึ่งเชื่อว่าเกิดจากการถูกต่อยเป็นจำนวนนับพัน นับหมื่นครั้งบนสังเวียนนั่นเอง หลังจากที่ต้องต่อสู้กับโรคพาร์กินสันมาอย่างยาวนานถึง 32 ปีเต็ม มูฮัมหมัดอาลีก็จากโลกนี้ไปด้วยวัย 74 ปี จากอาการระบบทางเดินหายใจล้มเหลว ปิดตำนานนักชกตัวพ่อ เหลือเพียงความยิ่งใหญ่ไว้ในความทรงจำของคนทั้งโลก ดอนคิง โปรโมเตอร์คู่บุญของอาลีกล่าวว่า
Great guy. He was my friend for life.
มันเป็นวันที่น่าเศร้า ผมรักมูฮัมหมัดอาลี เขาเป็นเพื่อนของผม
He will never
อาลีไม่เคยตาย แต่จะเหมือนมาร์ตินลูเทอร์คิง สปิริตของเขาจะอยู่ต่อไป
part of his life.
เช่นเดียวกับจอร์จโฟร์แมน คู่ชกคนสำคัญของอาลี กล่าวว่า
Competing against Muhammad Ali for all my
มูฮัมหมัดอาลี คือหนึ่งในมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมเคยพบ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า เขาคือหนึ่งในคนที่สุดยอดที่สุดทั้งปัจจุบันและอดีต ขณะที่ผู้นำแห่งสหรัฐอย่างบารักโอบามา ก็ได้กล่าวถึงอาลีว่า
The greatest, the champ, Muhammad Ali.
มูฮัมหมัดอาลีคือแชมเปี้ยนตลอดกาล เขาลุกขึ้นยืนต่อสู้ในช่วงที่ยากลำบาก และเป็นตัวแทนของผู้คนที่ไม่สามารถแสดงออกได้ การต่อสู้นอกสนามของเขามีค่าไม่น้อยกว่าแชมป์โลกที่เขาได้ เขามีศัตรูมากมายทั้งซ้ายและขวา และเคยเกือบส่งเขาเข้าตาราง แต่อาลีก็ยังยืนหยัดในแบบของเขา และชัยชนะทั้งหมดของเขา คือสิ่งที่ช่วยให้เราสหรัฐอเมริกาได้เป็นที่ยอมรับของโลกในทุกวันนี้
Not just on the head.
และนี่เป็นแค่บางส่วนจากบุคคลทุกวงการที่ออกมากล่าวถึงนักชกผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งที่โลกนี้เคยมีมา มูฮัมหมัด อาลี
He would come to the gym, and if he didn't get a ride to the gym, he didn't have no car. He would run. He would run across the causeway.
Muhammad Ali, one of my great heroes, had a great line in the 70s when he was asked, how many sit-ups do you do? He said, I don't count my sit-ups. I only start counting when it starts hurting. When I feel pain, that's when I start counting, because that's when it really counts. That's what makes you a champion.
Jerry, I'm the greatest fighter that ever stepped foot in the ring. Money will be lost that night. This will be the biggest upset in the century of all boxing.
I think you're a big bag of wind. Damnedest showman that ever lived, and you ain't kidding anybody.
The odds were 7-1. It's very big odds for a heavyweight championship fight.
It has to be Liston. Liston is a much bigger puncher.
Well, all these big mouth people talking about I talk too much. Well, I want all of them to be there, and I'm going to shut up all of his mouth.
And Cassius Clay has won after 6 rounds, and there's the champion.
Cassius is not my name no more.
You want to keep calling me a white man's name? I'm not white.
Continues to scream at Terrell.
He beat the hell out of those who didn't want to use his name.
Mr. Muhammad Ali has just refused to be inducted into the United States Armed Forces.
I'm just about broke. I'm not allowed to work here now in America.
I'm going to fight not for me, but to uplift my little brothers who are sleeping in concrete floors today in America.
They want to become famous, they have people. It's a wonderful, wonderful thing.
I'm gonna float like a butterfly and sting like a bee. George can't hit what his eyes can't see. All of you chumps are gonna bow when I whoop him. All of you. I know you got him. I know you got him picked, but the man's in trouble. I'm gonna show you how great I am.
And never talk about who's gonna stop me, 'cause ain't nobody gonna stop me.
I must be the greatest. I shook up the world. I shook up the world. I told you, all of my critics, that I was the greatest of all time.
He who is not courageous enough to take risks will accomplish nothing in life.
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับมูฮัมหมัดอาลี ก็ผมว่าน่าเลียนแบบนะครับในวิธีของความกล้าในความบ้าแล้วก็ในการที่จะพูดอะไร ออกมาจากใจ นั่นคือสิ่งที่เขาทำเขาบอกมนุษย์ต้องมีฝัน มนุษย์ที่ไร้ฝันเหมือนนก ที่ไม่มีปีก และคุณผู้ชมนั่นแหละครับคือ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อของเราในวันนี้คุณผู้ชมครับอยากจะติดตามรายการของเราย้อนหลังนะครับก็สามารถทำได้ทางช่อง YouTube Champ Channel นะครับเข้าไปฝากไลค์แล้วก็ Subscribe สมัครเป็นสมาชิกด้วยส่วนวิธีในการติดต่อผ่านเราทางโซเชียลมีเดียก็คือวิธีนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter ใครก็ตามคุณผู้ชมครับที่อยากจะติดตามเรื่องของยูโรแบบดูดีไม่ต้องนอนดึกดูแป๊บเดียวรู้เรื่อง พรุ่งนี้แน่นอนครับในรายการ Top News ทางช่อง 3 Variety ช่อง 28 ขอย้ำนะครับช่อง 28 เวลาประมาณ 15:40 น.หรือว่าบ่าย 3:40 เรามีสรุปให้อย่างแน่นอนดูบอลดูดีดูแป๊บเดียวดูแชมป์พีรพลสำหรับคืนนี้คุณผู้ชมครับทางผมและทีมงานขอลาไปก่อนมีความสุขสุดสัปดาห์สวัสดีครับ